ลักซ์ใหม่
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับ ไม่ถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้โน่ นี่แกนอกใจฉัน
อืม
ไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สันนั่นแหละ
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ย
พี่ตูนเรื่องโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้ไอ้
ไปก็ได้
ไป
โอเค
ออกไป
อืม ใครชนะได้อำไป ใครชนะได้อำไป ได้ ถ้าแน่จริง แน่จริง
เราชอบอาบน้ำ
ในช่วงท้ายนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมครับร่วมสมทบทุนก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลราชวิถีครับทางนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินต่างๆให้ได้รับการรักษาอย่างบูรณาการที่มีความรวดเร็วและมีคุณภาพมากขึ้นโดยอาคารแห่งนี้ครับจะพร้อมเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2568 ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาสนามเป้าครับชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีเลขที่บัญชี 029-2605749 นะครับ จบข่าวแล้วนะครับติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยละครกล้าผาเหล็กเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
น้ำอุ่นให้แห้ง
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อัปปมัตตานะมียันติ คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูกิจกรรมที่มีชื่อว่าว่านเหรินเฉอเสริงครับหรือเป็นการชักกระเยอะหมื่นคนในช่วงเทศกาลโคมไฟจัดกันที่
แล้วติดตามชมรายการเส้นทางบัน
ศาสนสุภาษิต
อำเภอหลินถางครับในแคว้น
เทิงนะครับ
พุทธ
ปกครองตนเองกาหนานมณฑลกานซู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมากว่า600 ปีดึงดูดผู้คนนับหมื่นคนครับให้มาเข้าร่วมการแข่งขันโดยใช้เชือกยาวทั้งหมดกว่า 1,800 เมตรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โอ ใคร ที่นี่ แน่จริง ใครกระโดด ใครสั่ง ไม่ต้องไป
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราวความรู้ความคิดวิทยาการทุกด้านทุกอย่างซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่านและเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด
และช่วงนี้คุณศศินา
ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่นหนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว